คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
ดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี จากสปป.ลาวนะครับ เอฟ ซี จากไทยนะครับ มาดูนะครับมาอยู่ย้อนหลังนะครับ วันนี้ลาวพัฒนานะครับย้อนหลังของวันที่ห้านะครับของวันที่ห้าก็จะมีเข้าตัวล่างนะครับสองตัวล่าง นี่นะครับหนึ่งหกนะครับเข้าหนึ่งหกนะครับนี่ครับ เข้าหนึ่งหกนะครับมาลุ้นกันต่อเลยครับผม มาลุ้น วันที่ เจ็ดต่อเลยนะครับผม มาลุ้นวันที่เจ็ดต่อเลยนะครับผม ก่อนจะชมคลิปมาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือน <coughs> คลิปนี้สร้างมา เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม ของวันที่เจ็ดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาชมกันเลยครับวันที่เจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเด่นนะครับตัวเด่นนะครับ เด่นนะครับเด่นสามนะครับเด่นห้านะครับวิ่งเจ็ดนะครับผม เด่นสามนะครับ เด่นห้านะครับวิ่งเจ็ดนะครับผม ในตารางนะครับในตารางก็จะมีห้านะครับ มีเจ็ดนะครับมีสามนะครับมีศูนย์นะครับผม มาชมกันเลยครับ ไอ้นั่นออกแล้วนะครับจะมีตัวใดเนี่ยครับจับคู่ออกแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับมีห้าสามนะครับห้าเจ็ดนะครับผม ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าศูนย์นะครับแอดมินก็เน้นห้าสามให้นะครับผม แอดมินก็เน้นห้าสามกับห้าเจ็ดให้นะครับผม ชมกันต่อเลยนะครับผม หลักสามนะครับมีสามสองนะครับ สามสี่นะครับสามเจ็ดนะครับสามแปดนะครับ แอดมินก็เน้นสามเจ็ดให้นะครับผม สามเจ็ด สามแปดให้นะครับผม เน้นสามเจ็ดเน้นสามแปดนะครับ มาชมหลักเจ็ดนะครับผม เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสามนะครับเจ็ดสี่นะครับเจ็ดแปดนะครับ แอดมินก็เน้นเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปดนะครับผม แอดมินเน้นให้เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะครับบนล่างไปกลับนะครับผม บนล่างไปกลับนะครับตัวเบิ้ลนะครับตัวเบิ้ลก็มีสามสามนะครับผม ห้าห้านะครับเจ็ดเจ็ดนะครับแปดแปดนะครับแอดมินก็เน้นสามสามนะครับ ห้าห้านะครับ เจ็ดเจ็ดให้นะครับผม มาชมสามตัวนะครับผมสามตัวนะครับ สามตัวนะครับมีสามห้าห้านะครับ ห้าศูนย์เจ็ดนะครับผม สามเจ็ดศูนย์นะครับผมเน้นๆนะครับผม เจ็ดเจ็ดสี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับความแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆโชคดีปีใหม่ทุกทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ